ทีนี้มาแล่เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในช่วงของวันวาเลนไทน์หรือว่าวันแห่งความรักกันบ้างหลายคนนับนิ้วรอแล้วโดยเฉพาะคนที่มีคู่ส่วนคนที่โสดก็นับนิ้วรอเหมือนกันให้มันผ่านไปเร็วๆ
นี่ ค่ะ อืม อืม รอนี่รอ นี่รอนี่รออะไรรอของขวัญ รอเซอร์ไพรส์รอ
หรือว่ารอได้โชว์แต่คนโสดเนี่ยก็นับรอเหมือนกัน
<laughs> ให้มันปนไปไว้ไว้
ให้มันผ่อนไปด้วย <laughs> แต่ถ้าเกิดคนโสดไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไปหาเพื่อนเที่ยวในงานกันได้นะคะ
ค่ะ อืม
มาปักหมุดกันที่ Hatyai รับเทศกาลวันแห่งความรักค่ะกับเทศกาลดนตรีแล้วก็อาหารให้ร้อย Hatyai พลิกฟื้นเศรษฐกิจสร้างสีสันใจกลางเมืองค่ะ และช่วงค่ำของวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569 นายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla พร้อมด้วยนางสาวจิรวดีอ่อนวงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด songkhla นางสาววิริยาวิปุลากรรองนายกเทศมนตรีนคร Hatyai พันตำรวจโทอวยพรอุบลพันธ์สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธร Hatyai รวมแถลงข่าวโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ร้อย Hatyai ค่ะโดยมีนางสุริยพันธ์นา songkhla รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด songkhla เข้าร่วมที่บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอ Hatyai จังหวัด songkhla ค่ะ
สำหรับโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวไฮร้อย Hatyai โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด songkhla เข้าร่วมกับเทศบาลนคร Hatyai ค่ะเพื่อฟื้นฟูและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโดยการจัดกิจกรรมนะคะที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและก็ต่างประเทศเพื่อแรงฟื้นฟูภาพลักษณ์ของ Hatyai และก็สร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาพร้อมทางกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอ Hatyai และก็จังหวัด songkhla โดยการจัดกิจกรรมมหกรรมอาหารเครื่องดื่มมหกรรมดนตรีกำหนดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2569 จัดเทบริเวณถนนธรรมนูญวิถีเทนาหางโอเดียนและก็ถนนเสน่หานุสรณ์อยู่นาโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่า Hatyai จังหวัด songkhla นั่นเองค่ะ
ก็คืออยู่ในห่วงวันวาเลนไทน์พอดีท่านนากิจกรรมในงานค่ะก็จะมีการออกร้านของผู้ประกอบการในอำเภอ
อืม ค่ะ
Hatyai ว่า100ร้านค้า
อืม
พร้อมกับการแสดงบนเวทีกลางจากศิลปินชื่อดังระดับประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปินยูบอยทีเจไม่ศิลปินวานธนกฤษค่ะแล้วก็วงเซฟเพลเน็ตนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกิจกรรมพิเศษในวันแห่งความรัก14
ค่ะ อืม
กุมภาพันธ์ด้วย
อืม
หนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือกิจกรรมวิ่งกินไก่น้องด้า เป็นกิจกรรมวิ่งดีๆที่เขาชวนเล่าคู่รัก
<laughs> อืม
มารวมสนุกสนานกับการวิ่งหลังจากนั้นพอเข้าเส้นชัย
ค่ะ อืม
ก็จะได้ไปไอร้อยกับเมนูไก่ของอำเภอ Hatyai มันก็เลยชื่อกิจกรรมว่าวิ่งกินไก่
วิ่ง
วิ่งเสร็จก็มากินไก่
วิ่งเสร็จแล้วก็ค่อยมากินวิ่งให้เหนื่อยก่อนนะคะ
มัน ถ้าเกิดกินก่อนนั่นวิ่งกันจุก
อืม
ก็เลยต้องวิ่งให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
<laughs> ค่ะ ได้นานุกนะเออ
จริงก็ต้องชวนคู่รักไปวิ่งนะคะหรือว่าใครมีเพื่อนก็ชวนเพื่อน
อืม ใช
ใคร่มีครอบครัวก็ชวนครอบครัวก็ได
ค่ะ